เอาแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่กับกระบะ Level1 นะครับซึ่งก็บอกเลยว่านี่มันกระบะคอกซิ่งชัดๆมีน้องๆคนไหนชอบรถคอกบ้างครับผมนะจังวันนี้เอาหน่อยเว้ยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยชาโด รู้สึกว่าท่อไอเสียเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยโอ้โหดูนี่ควันดำปืดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลอง test ดูซิว่ากระบะซิ่ง Level1 เนี่ยมันจะเร้าใจแค่ไหนครับผมนะจางวันนี้ทำการตบหนึ่งไปโอ้ยรถกระตุกรถกระตุกครับผมทุกคน รถกระตุกแล้วไงไปได้แล้วกันเฮ้ยดูดิ ก็ต้องบอกเลยว่านึกว่าเต่าเดิน speed เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้แรงเลยบอกทุกคนนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะบรรทุกน้ำหนักมาเยอะนะครับเพราะว่าแบบเราขนอะไรก็ไม่รู้นะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นลองกองแช่อิ่มนะจางวันนี้ดันไปเกียร์4ครับผมเฮ้ยตอนนี้ก็อยู่ที่เกียร์4นะครับวิ่งไปที่130นะซึ่งก็บอกเลยว่าระดับพี่ขับเนี่ยพี่ขับไม่ต่ำกว่า200กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนอ่ะ รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะจะเอาไว้ขนของมากกว่านะครับ จะให้เอามาเป็นแบบกระบะซิ่งระดับเทพเนี่ยพี่ว่ามันก็ยังใช้ไม่ได้นะ ตอนนี้ดันไปเกียร์6ครับผมเสียงเหมือนรถจะแบบว่าอยากจะแตกอะทุกคนนะ เอาตรงคันนี้ก็ พี่ว่าก็ขับเล่นๆชิวๆได้อยู่ครับแต่ถ้าเจ้ามันเนี่ยไม่ผ่านนะ จางวันนี้ขออนุญาตลอง top speed สูงสุดนะครับเอาเอ้ยพี่ชนรถแล้ววะน่ะ ขอโทษทีพี่มองไม่เห็น จุดเด่นของคันนี้เนี่ยพี่ว่ามันอยู่ที่ท่อไอเสียทุกคนนะเวลาเราเหยียบเนี่ยควันมันพุ่งออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค จางวันนี้ดันในอุโมงค์กันหน่อยครับผม คือแบบ มันช้ามากเลยอะนะเอาตรงพี่ว่าถ้าพี่ลงไปวิ่งแข่งเนี่ยพี่ก็น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าใครมันจะไปวิ่งทันรถวะเอาหน่อยนะเพื่อนพี่ว่า top speed เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน150นะครับตอนนี้เราดันอยู่ที่เกียร์6แล้วนะโอเค เอาเป็นว่าสรุปรถกระบะซิ่ง Level1 เนี่ยความเร็วพี่จะตีไปที่150กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะไปเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลยดีกว่า let's go เอาละผมตอนนี้เรากำลังอยู่กับกระบะซิ่ง Level100นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นกระบะ Isuzu D-Max นะครับสีฟ้าสุดสวยมาขอลองหัวหน่อยละกันกระบะซิ่งดีเซลสุดเท่จ้างวันนี้ตบหนึ่งครับผมโอ้ตบหนึ่งแล้วไปเฮ้ยโอ้ยดูทรงนึกว่ารถจะระเบิดเอาละผมดันมา2นะครับ ควันขโมงโฉงเฉงดันไป3สับระเบิด อุ้ยมานะมานะเกียร์3วิ่งไป120ครับผม เกียร์4สวย โอ้โห ใครหน้าไหนก็ไม่กล้าขวางทางพี่ เอาแล้วผม ตอนนี้วิ่งไปที่160นะครับ ดูทรงคันนี้เนี่ยมีลุ้น200กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน ขออนุญาตดันตรงๆครับผมโอ้ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ารถเยอะทุกคน เบิร์นหน่อยไว้เบิร์นหน่อย เอ้ยรถติดเหรอรถติดเหรอบีบแตรดิ ดูทรงน่าจะโดนกระทืบขอลองข้างในบ้างผมนะไปผมตบ3 เอ้ยอู้ทำไมอยู่ๆรถมันเยอะวะทุกคน โอ้โหรถเยอะก็ต้องเบิ้ลนะผม ไอ้น้องเองซิ่งๆกันหน่อยดิ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่มุดไหลทาง พี่มุดไหลทางนะครับ ตัวตึงเลนซ้ายไปแล้วจ้า โอ้โห เอาตรงเนี่ยพี่ว่าความเร็วนี่ใช้ได้เลยครับ เอาไหมครับทุกคนพี่เพิ่มขออนุญาตปรับรถให้มันน้อยกว่านี้นะครับมันจะได้แบบโชว์ประสิทธิภาพรถกระบะซิ่งของเราเอาแล้วผม เวลาตบเกียร์แรกๆเนี่ยรถมันสั่นเลยเนาะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันสั่นเพราะว่าเครื่องมันแรงหรือว่ามันสั่นเพราะว่ามันจะระเบิด ไปกันต่อครับผมตบไป4ตบไป4นี่แบบว่าวิ่งแบบชิวๆเลยนะ เอาละครับตอนนี้ วิ่งมา160นะครับตบไป5ครับผม ความเร็วพี่ว่าไป200ได้แน่นอนนะครับพี่จะพยายามน้องชายเข้าไปเลยโอ้หุย ตกใจครับผมนึกว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ขอโทษที โอ้โห ในอุโมงค์รถยังติดเลยอ่ะทุกคน ดันมา2 3มุด ใส่มุดสุดมันกลับมาแล้วโว้ยไปครับผม โอ้โหแล้วแบบว่าควันนี่แบบ ควันมันพ่นออกมาเยอะมากเลยนะ จ้าวันนี้ ตบ3 200ต้องมาพี่บอกเลยคันเนี้ย คันนี้200ต้องมา เมื่อกี้รู้สึกว่าพี่จะเหยียบไปที่190แล้วปะ ขออนุญาตดันยาวๆกันอีกสักรอบหนึ่งครับผม ตัวตึงเลนขวาอย่ามาขวางพี่ละกันน้องชายเอาละครับ ตอนนี้เรากำลังเหยียบแช่แบบ จมอ่ะเหยียบจมไหมอ่ะทุกคน เอาละผม190มาแน่เอาละ190ตบ6โอ้มีแค่5เกียร์ทุกคน มีแค่5เกียร์นะครับ ตอนนี้วิ่งไปที่200กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วโอ้ โห แล้วดูเหมือนว่าจะไปได้ต่อครับผม210 215ครับผม220โอ้โห230มาแน่เลย โอ้โหไอ้น้องเปลี่ยนเลนไม่ดูนะครับหมุนติ้วไปน้องชาย โอเคพี่ว่าคันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับกระบะซิ่งเลเวล100นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลยดีกว่าไป let's go มาครับผมกระบะซิ่งเลเวล300นะครับตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันคือกระบะ Toyota Hilux Revo นะครับ ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าขนาดของมันเนี่ยดูทรงน่าจะใหญ่กว่า2อันดับแรกนะดู เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตบหนึ่งหน่อยเว้ย โอ้รอบตัดรอบตัดรอบตัดไปแล้วครับโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยรอบมาเร็วมากทุกคน โอ้โห ไปแล้วผมสับไปเกียร์4แล้ววิ่งไปที่130เกียร์5ว่าไง โอ้โหรอบเร็วจัดทุกคน คือแบบว่ารถของเราเนี่ยมันจะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆครับผมนะตอนนี้แป๊บเดียวนะครับสับมาเกียร์6เรียบร้อย สับมาเกียร์6แต่ว่า speed รู้สึกว่าจะตันที่ประมาณ210กว่า โอ้โหแต่คือแบบรอบเร็วจัดเลยนะ น่าจะเอาไปมุดเนี่ยน่าจะมันนะครับ โอ้ยท่อแตกท่อแตกเอ้ยน้องเองเจ้ากับพี่เหรอ เองเจ้ากับพี่เหรอหมาผม ขออนุญาตลองเป็นสายมุดสุดมันหน่อยนะครับ แต่ว่าคันนี้มันไม่มีควันดำมาทุกคนมาครับผมเดี๋ยวพี่เจ้ากระบะซิ่งเลเวล300เนี่ยมามุดเล่นหน่อยนะครับ ได้ข่าวว่าอัตราเร่งช่วงล่างมันดีใช่ไหมเอาหน่อยแล้วกันนะผมไป ขอแบบผิวๆ หุย เบิ้ลครับผมเบิ้ล โอ้โห เนี่ยคือเหยียบปุ๊บมันพุ่งเลยทุกคนนะ speed ปลายมันอาจจะไม่ได้แรงนะครับแต่ว่ารอบมันเนี่ยค่อนข้างเร็วนะมันก็ทำให้รถเราเนี่ยออกตัวได้แรงนะครับ เอาแล้วผมด้านหน้า เบรกก่อน เบรกหามุมเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอ้โห <laughs> แม่งชนตีลังกาเลยทุกคน คือพี่ว่าคันนี้มันขนาดมันใหญ่ไปเนาะ เวลามุดเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงทุกคนนะ แต่เอาเป็นว่าเครื่องยนต์มันเนี่ยดีแล้วกันนะครับ เอาละผม ดูดิครับแซงเป็นทุ่งผักบุ้งหลงเหลง เห็นปะ ขนาดมันใหญ่ไปนิดนึงครับผม หรือมันต้องเล่นมุมมองนี้ว่ามันถึงจะแบบว่ามุดเทพขึ้นประมาณ10 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดิลองดิ อย่าปูปาชโยโนโมและเกนีมานะโกเฮ้ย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 โหดขึ้นจริงว่ะทุกคน โอ้เมื่อกี้คือไม่ได้ชนนะครับผิวจัด โอเค พี่ว่ารถซิ่งกระบะเลเวล300เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลย Let's go มาครับผมตอนนี้เรากำลังอยู่กับกระบะซิ่งเลเวล500ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากระบะอันนี้นี่ครับมันใส่แบบว่าสปอยเลอร์หลังด้วยว่ะทุกคนเชโด แล้วเสียงเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอย่างกระหึ่มนะทุกคนนะ ดูทรงน่าจะเป็นรถกระบะแต่งซิ่งแน่นอนครับผมนะจางวันนี้ทำการตบหนึ่งไป <laughs> อย่ากระตุกอย่างนี้ดิวะ ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ทุกคันเลยวะทุกคนโอ้ยรอบคนลึกครับผมทุกคน ตบสอง อู่รอบหนาจัดทุกคน ตบสาม ดูทรงคันนี้เนี่ย top speed จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมนะเรามารอลุ้นกัน แต่คือแบบดีไซน์ข้างนอกเนี่ยแต่งไว้โหดมากเลยนะ พี่เบิ้มไม่เคยเห็นกระบะแบบแต่งแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ น่าจะแบบว่าไปเจอได้ที่สนามแข่งอะไรอย่างนี้เนาะ เอาแล้วผมเกียร์4นะครับ วิ่งไปที่120โอ้โห ดูทรงเหมือนจะเท่แต่แบบว่าข้างนอกว่ะ ข้างในนี่ก็ไม่ได้แรงนะทุกคน ผิดหวังนิดหน่อยครับผม แต่ไม่เป็นไร ขอไป6ครับผม อาจจะมีดีที่เกียร์6นะครับคันนี้ ดันกันยาวๆครับผม150โอ้150ว่าไง150เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่นั่งตบยุงยังจะดูดีกว่านะครับ ข้างหน้ารถติดแล้ว โอ้แต่ช่วงล่างพี่ว่าไม่ค่อยดีนะ ค่อนข้างสะบัดเลยทุกคน โอ้ย โอ้ย คือแบบมันเท่แต่ข้างนอกครับ ข้างในมันไม่ได้เลยอ่ะ ขี่ขวาเฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรอดได้ไง รอดได้ไง เมื่อกี้รอดได้ไง ดูทรงแบบว่าเฮ้ยเอาเรื่องนะ ความเร็วมันไม่ได้สูงมากทุกคนนะ แต่พี่ว่าคันเมื่อกี้มันขับดีกว่านะครับ เอาผมมา ขอลองมุมข้างในหน่อยน้องชาย โอ้ดูครับ ภายในอุโมงค์นี่ รถเยอะเหมือนเดิม ดูซิเราจะมุดยังไงทุกคน3ไป เฮ้ยเฮ้ย เสียงใช้ได้นะ เสียงใช้ได้นะ เสียงมันแบบว่าเหมือนแบบมีอะไรมาหอนนะครับ แม่บุ๊บรอวันหอนหรือเปล่า หลบไปครับผม ดันไปแล้ว มีน้องๆคนไหนชอบกระบะซิ่งเลเวล500คันนี้บ้าง พี่เพิ่มก็เชื่อว่าน่าจะมีคนชอบนะครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของมันเนี่ย น้องๆบางคนน่าจะชอบไง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันน้องชายเดี๋ยวพี่ว่าเราไปดูเลเวล800กันเลยดีกว่า ไปผม let's go เอาแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่กับกระบะซิ่งเลเวล800ซึ่งก็จะบอกเลยว่าสภาพของมันเนี่ยเหมือนรถกำลังจะพังเลยทุกคนนะ โอ้โห ดูทรงก็น่าจะเป็นกระบะทางฝั่งอเมริกานะผมนะจากวันนี้ขออนุญาตทำการ โอ้ยเอาตรงไม่ว่าคันนี้เนี่ยน่าจะขับยากเอาเรื่องครับผมนะจากวันนี้เบิร์นรอบเบิร์นรอบเบิร์นรอบครับผม โอ้ไป <laughs> สั่นเลยครับผม ไปเอ้ยเพื่อน โอ้โหขับได้ปะวะ รถมันแรงเกิน ขออนุญาตเบิ้ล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 โอ้มาแล้วผมเฮ้ยอู้ยเครื่องระเบิดครับผมเสียงหายเลยจากวันนี้ไปแล้วโอ้ยดูพวงมาลัยโอ้ทุกคน <laughs> พวงมาลัยสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ รถมันจะกระจายป่ะวะเนี่ย โอ้ ไปแล้วผมเกียร์สี่ อู้คนแรงเลยโอ้โห ประตูหลุดครับผม เอาตรงพี่ว่าคันนี้เนี่ยขับยากเอาเรื่องครับผมนะ เบิร์นรอบไหนเบิร์นรอบไหนโอ้โห ข้างในเนี่ยน่าจะแรงมากครับผมนะจังวันนี้ทำการตบหนึ่งไป โอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยประตูจะหลุดประตูจะหลุดอุ้ยดันไปต่อครับผมเฮ้ย <laughs> พวงมาลัยสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยทุกคน เอ้ยดูดิ โอ้โหโคตรแรง เกียร์สามวิ่งไป300ครับผมโอ้โห กระบะปีศาจแล้วเปล่า โอ้โหดูดิครับ เหยียบทีนี่แบบเครื่องจะระเบิดจากวันนี้ดันไปต่อครับผม เฮ้ยเริ่มเอาไม่อยู่ทุกคนเริ่มเอาไม่อยู่ คือแบบมันแรงเกินครับผมทุกคนนะแรงจนเสียงเครื่องมันหายเลยนะครับจากวันนี้ตบสองครับผมไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดิ โอ้ยดูทรงน่าจะมีแบบว่ามากกว่า 5,000 มาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เครื่องนี้ดันกันต่อผม ในอุโมงค์ว่าไง โอ้ ไปแล้วผมเกียร์สี่300ข้างนอกสนิมนะครับข้างในสนามโอ้โหโคตรแรง เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเว้ย โอเคผมนะ ดูทรงแล้วถนนนี้เนี่ยเราทดสอบ speed ไม่ได้แน่นอนนะครับมันแรงเกิน มา พี่จะลองแบบว่าวัดความเร็วสูงสุดดูนะครับเอาเท่าที่ไหวนะไปครับผม let's go โอ้ ดันครับผมข้างใน เกียร์3วิ่งไป300อู้ โอ้โหดูดิเห็นปะ คือแบบความเร็วมันสูงจัดครับผมเสียงรถมันตัดไปเลยนะไปเราไปดูเลเวล999กัน let's go ว้าวเอาเราทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่กับกระบะซิ่งเลเวล999ซึ่งก็บอกเลยว่ากระบะคันนี้เนี่ยมีอยู่ในชีวิตจริงครับผมทุกคนนะเป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาตินะครับเขาแบบว่าดัดแปลง modify เอาเทอร์โบมาใส่หน้ารถอะ ประมาณแบบหลายสิบตัวเลยซึ่งก็บอกเลยว่ามันทำไปเพื่ออะไรวะทุกคนนะการที่เราเอาเทอร์โบมาติดรถเยอะขนาดนี้เนี่ยมันทำให้รถเราแรงขึ้นจริงๆเหรอวะ มาผมเราจะทำการออกตัวด้วยการเหยียบตบเกียร์หนึ่งไปแล้วผม <laughs> ควันดำปืดเลยทุกคนเอาแล้วเกียร์หนึ่งมาแล้วผมโอ้ เกียร์หนึ่งวิ่งไป170ครับผมตบสอง โอ้โหตบสองปุ๊บหูฟังบักเลยครับผม ขอลองข้างในบ้างไปครับผมตบสาม ดูตบสามเสียงเครื่องหายเลยว่ะ เสียงมันดังจัดนะผมทุกคนนะระบบแบบว่าเสียงในเกมมันตัดเลยครับไปครับผมเกียร์สี่ โอ้ยพอเหยียบแบบความเร็ว400นะครับท่อเทอร์โบเริ่มแดงว่ะทุกคน ก็จะบอกเลยว่ารถคันนี้มันแรงจริงตกไป5อ้าว มี4เกียร์ว่ะทุกคน มาครับผมเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะขับแบบมุมมองพวงมาลัยนะครับซึ่งก็จะบอกเลยว่าเทอร์โบที่มันติดมาเนี่ยมันจะติดเยอะไปไหนวะเอาตรงๆถ้ามันแต่งแบบนี้บ้านเราเนี่ยโดนตำรวจจับแน่นอนครับผมนะสไตล์อะไรก็ไม่รู้นะโอเคมา จากวันนี้ไปครับผมตบหนึ่งอู้ ตบหนึ่งครับผมเสียงเครื่องหายเลย เครื่องมันแรงจัดไอ้น้องเอาละผมตอนนี้เกียร์2นะครับวิ่งไปที่200กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห คือแล้วคือแบบจอในรถมันเตือนอะไรพี่ก็ไม่รู้นะครับดูดิ ความร้อนขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้เทอร์โบเรากลายเป็นแบบว่าท่อไฟลุกครับผม เครื่องมันแรงเกินตกไปเกียร์5เกียร์5ไม่มีนะครับ speed ตอนนี้วิ่งไปอยู่ที่450ครับผมทุกคน รู้สึกว่าจะสุดประมาณนี้นะครับแต่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ากินขาดแน่นอนนะ เอาตรงถ้าเห็นที่ไหนเนี่ยก็ต้องมองนะครับ ใครมันจะบ้าเอาเทอร์โบมาติดรถแบบนี้วะโอเค จังวันนี้ไปที่470ครับผมทุกคน เดี๋ยวพี่จะเหยียบแช่ไว้เลยนะครับรู้สึกว่าความเร็วเนี่ยจะขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ไปผมด้านหน้าเป็นทางด่วนนะครับวิ่งไปที่500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงแน่นอนนะผม อเมริโกเลสโก เฮ้ย ทำไมความเร็วมันเหมือนแบบขึ้นเรื่อยๆวะทุกคน รู้สึกว่ามันจะไม่มีรอบเครื่องยนต์เลยนะครับตอนนี้ <laughs> และเสียงรถคือหายไปแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเค ได้ยินเสียงเบาๆนะครับไม่เป็นไรน้องชายเอาเท่าที่ได้ครับผม ความเร็วคาอยู่ที่503 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พี่เพิ่มรู้สึกว่าคันนี้ก็น่าจะวิ่งได้ประมาณนี้นะอ๋อ แต่เอาตรงดีไซน์มันเนี่ยคนดูชอบไหมครับ น้องๆคนไหนชอบรถคันนี้บ้าง อ่ะก็มานี่ก่อนละกันครับทุกคนนะสำหรับกระบะซิ่งเลเวล1ปะทะกระบะซิ่ง Level999 นะครับคนดูชอบเลเวลไหนมากที่สุดเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อจะให้พี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ